สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับหยกใน Miracle by Me กันอีกแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ค่ะเป็น Pick a deck เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเราและเขาในอนาคต เมื่อเราและเขาได้คบกันจริงๆ ความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบไหนไพ่ทั้งหมดมี 3 กองด้วยกันค่ะ กองที่ 1 คือกองน้องแมว กองที่ 2 สีเขียวและกองที่ 2 สีฟ้านะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนตั้งจิตสมาธิให้แน่วแน่ค่ะ มองไปที่กองไพ่ที่รู้สึกว่าเขามีแรงดึงดูดต่อตัวเรานะคะ แล้วคลิกไปฟังในเรื่องราวที่มีโอกาสจะเป็นเรื่องราวของตัวเราและเขาในอนาคต หากใครฟังแล้วรู้สึกว่าคุณหยกมันใช่เลยมันคือเรื่องราวระหว่างเราและเขาแน่ๆ เพราะเขาเป็นคนที่มีนิสัยในลักษณะแบบนี้ประมาณนี้ นั่นก็คือเรื่องราวของคุณก็ถือว่าคุณได้ดูดวงฟรีไปค่ะ แต่ถ้าหากใครฟังแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่น่าจะมีแนวโน้มที่เป็นไปได้นะ ขอให้เลือกไพ่ใหม่อีกรอบนึง แล้วก็กลับไปฟังอีกครั้งหนึ่ง หากฟังไปฟังมายังรู้สึกว่ามันน่าจะยังไม่ใช่เรื่องราวของเราและเขาก็ขอให้แอดไลน์ค่ะ byun_yok หรือ Facebook Fanpage Twitter @miraclebyme เข้ามาคุยกันก่อนเนาะ หรือก็ปิดคลิปและก็กลับมาดูอีกรอบนึง มาดูกันอีกครั้งว่ามันมีโอกาสไหมว่าจะเป็นเรื่องราวระหว่างเรากับเขาในอนาคต ก็ขอให้คลิกไพ่อีกรอบนึงเนาะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ที่กองแรกกองนี้ค่ะ อันดับแรกหยกจะต้องดูก่อนเนาะว่าความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกขอเช็คความรู้สึกของเขาก่อนนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ในบางท่านที่เลือกกองนี้มีโอกาสสูงมากว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคน หยกขออ่านไป2กรณีนะคะ กรณีแรกก็คือถ้าหากเขาคนนั้นไม่ได้มีใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มีแฟนหรือมีคนดำเนินความสัมพันธ์อยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นคุณทั้งคู่อะค่ะ ที่มีคนของกันและกันอยู่แล้ว ในกรณีที่2ก็คือว่าคุณและเขามาคุยกัน เขาอาจจะมีพันธกรณีบางอย่างที่กำลังจะจบ ความสัมพันธ์ครั้งนั้นเพื่อที่จะมาหาคุณมันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความแบบคาราคาซังและเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณหรือเล่าเรื่องราวให้คุณฟังว่าเขาได้จบความสัมพันธ์จากคนทางฝั่งนู้นมาแล้วอะไรประมาณนี้คือมันยังแบบมีความแบบคาราคาซังเป็นความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ และเขารู้สึกยังไงกับคุณจริงๆแล้วเขาค่อนข้างชอบคุณพอสมควรและอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆครั้งใหม่กับคุณในอนาคตและคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขาจริงๆแล้วคุณก็ค่อนข้างชอบเขานะแต่หยกมองว่าคุณเองหรือเปล่าคะที่อาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกคือคุณอาจจะไม่ได้คุยแค่เขาคนเดียวอะค่ะมันเป็นในลักษณะที่แบบว่าคุณเองก็อาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้พอสมควรและอาจจะทำให้เขาเป็นหนึ่งในแคนดิเดต ที่เข้ามาหาคุณอะไรประมาณนี้เนาะจริงๆคุณก็ชอบเขาเขาก็ชอบคุณมันเป็นความรู้สึกเดียวกันค่ะแต่มันเหมือนเป็นในลักษณะที่แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังมีพันธะ สัมพันธ์กับคนของเขาอยู่ซึ่งอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้เนาะโอเค และเรามาดูกันค่ะว่าถ้าหากคุณและเขาได้คบกันจริงๆใครจะเป็นคนขอคบในความสัมพันธ์นี้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มองว่าอาจจะ ไม่ได้มีการขอคบกันในลักษณะแบบจริงจังอะค่ะมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบคุณและเขาคุยกันไปคุยกันมารู้สึกว่าคุยถูกคอกันก็เลยไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบว่าขอกันเป็นแฟนคือมารู้ตัวอีกทีนึงก็คืออ้าวเราอยู่ด้วยกันฉันแบบ สามีภรรยาแล้วในบางท่านหรือแบบอ้าวเราคบกันแล้วหรออะไรประมาณนี้คือมันอาจจะไม่มีแบบโมเมนต์ที่แบบว่าเราไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนแล้วแบบขอคบกันในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเราจะเป็นแฟนกับเธอเธอจะเป็นแฟนกับเราคือมันจะไม่มีมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างแบบตีเนียนไปเลยอะค่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่คุณกำลังดิวในความสัมพันธ์อยู่ด้วยเป็นคนมีอีโก้ในตัวเองค่อนข้างสูงหรือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ภายนอกดูเคร่งขรึมอะไรแบบนี้อาจจะเป็นหนุ่มมีอีโก้นิดหน่อยเขาอาจจะไม่กล้าขออาจจะเนียนๆไปเลยอะไรประมาณนี้เนาะโอเคแล้วเมื่อคุณกับเขาได้คบกันในอนาคตจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ครั้งนี้คือ หยกมองว่าไม่แน่ใจว่าคุณ หรือเขาที่เป็นคนแบบ เจ้าชู้ ถ้าหากไม่ใช่คนเจ้าชู้มันจะเป็นในลักษณะที่เขาค่อนข้างดึงดูดแบบเพศตรงข้ามพอสมควรคบกันไปในช่วงแบบระยะแรกอะค่ะมันจะเป็นในลักษณะที่แบบความสัมพันธ์มันไม่ได้แบบ เรียบง่ายเท่าไหร่อาจจะยังมีคนเข้ามาแวะเวียนหรือวุ่นวายในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะที่เป็นคนมีเสน่ห์หรือเป็นคนแบบปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นแบบเวลาใครเข้ามาก็คุยไปหมดอะไรแบบนี้คนนี้ก็เพื่อนคนนั้นก็เพื่อนอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วคุณอ่ะอาจจะรักเดียวใจเดียวอยู่แต่ด้วยความแบบเป็นคนปฏิเสธคนไม่เป็นไงมันเลยทำให้แบบคนอื่นๆรวมถึงคนที่จะเป็นแฟนของคุณในอนาคตอ่ะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้คือมันไว้เวอร์ซ่าได้นะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้เนาะที่มีความเจ้าชู้แต่เมื่อคบกันไปนานๆและแบบเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันมีความชัดเจนความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเหมือน The Sun นะคะมันมีความ happy มันเหมือนแบบกับเด็กเด็กน้อยแรกเริ่มที่เพิ่งเดินอะไรประมาณนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะดำเนินไปอย่างช้าๆและมีความสุขมันจะเป็นอารมณ์แบบ puppy love คบกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบฉันมีความรักมอบให้เธอเธอมีความรักมอบให้ฉันคือมันเป็นรักที่ค่อนข้างมีความแบบบริสุทธิ์มากๆอะไรประมาณนี้มันเหมือนแบบเราได้เคลียร์ความสัมพันธ์ ในเรื่องของรักสามเศร้าสี่เศร้าแล้วอะไรประมาณนี้เมื่อคบกันไปเรื่อยๆด้วยความว่ามันเป็นรักแบบเด็กๆอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกอยากจะหาความมั่นคงคือคนคนนี้ถามว่าคบได้ไหมคบได้แต่เขาจะมีแค่ความรักให้คุณอย่างเดียวเขาอาจจะไม่เก่งในด้านอื่นๆคือความมั่นคงถ้าจะหาจากคนคนนี้ถามว่าหาได้ไหมมันหาได้แต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้คือคุณกับเขาจะต้องแบบสร้างความมั่นคงแบบด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เขาคนนี้จะเป็นคนที่แบบรักครอบครัวมากๆแบบ รักแบบ รักแบบยอมทุ่มเลยอะไรประมาณนี้ก็คือถ้าหากคุณได้ไปเป็นแบบหนึ่งในความห่วงใยหนึ่งในครอบครัวของเขาคือเขาจะทุ่มเทให้กับตัวคุณแบบสุด แบบ 100% เลยอะไรประมาณนี้แล้วคราวนี้ คุณอาจจะต้องแบบเหนื่อยในช่วงแรกนะมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบต้นร้ายปลายดีอะค่ะช่วงแรกๆมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่สักพักนึงเมื่อเกินแบบคบกันได้เกินสัก5ปี6ปีหรือบางท่านอาจจะเร็วกว่านั้นนะคะเขาจะเริ่มมีความมั่นคงให้คุณในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเงินหรือในด้านความมั่นคงของแบบ ชีวิตคู่ที่ดีขึ้นแต่หยกอยากให้ระวังนิดนึงคือคนคนนี้เขามีข้อเสียตรงที่ว่าเมื่อเขามีความมั่นคงในหลายๆด้านแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือว่ามันมีคนเข้าหาเขาเยอะอาจจะเป็นเพราะเขาอะค่ะเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วใช่ไหมเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนปฏิเสธคนไม่เป็นและเมื่อมีใครเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไรกับเขาก็ตามอะมันเลยทำให้เขาดูเหมือนเป็นคนที่แบบไม่กล้าปฏิเสธช่วยเหลือไปหมดอะไรแบบนี้คุยไปหมดอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันเลยกลายเหมือนแบบเขาให้ความหวังและดูเจ้าชู้กับคนอื่นอาจจะมีคนเข้ามาหาเขาในความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นและคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยอะไรประมาณนี้มันเห็นชัดเจนมากๆเลยว่าคนคนนี้มีแววแบบในอนาคตอาจจะ ไม่เชิงเจ้าชู้ก็ไม่เชิงคือเขาจะเก็บคุณไว้บนหิ้งเขาจะทิ้งคุณไหมก็คือเขาไม่ทิ้งคุณแต่ในขณะเดียวกันน่ะมีคนเข้าหาเขาเขาก็จะเอาคือเขาจะเป็นคนแบบลังเลไม่กล้าตัดสินใจก็คือเขาจะรับไว้หมดอะค่ะคุณก็จะเอาอีกคนก็จะเอาอะไรประมาณนี้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาถ้าได้คบกันก็คือมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความแบบมั่นคงและมันแบบยืนยาวจนไปถึงแบบบั้นปลายชีวิตเลยนะหรือบางท่านที่วางแผนจะแต่งงานคือได้แต่งแน่นอนแต่คุณจะต้องรับในจุดที่ว่าเขาอาจจะไม่พอนิดนึงถ้าหากคุณรับตรงนี้ได้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปได้ไกลเลยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกองที่1เนาะถัดมาค่ะกองที่2ค่ะอันดับแรกเราต้องมาดูก่อนนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์รูปแบบไหนเนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาคนนี้อาจจะเป็นในลักษณะเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นคนที่มีความต่างจากสถานะกันมากๆในบางท่านอาจจะเป็นแบบเจ้านายกับลูกน้องหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เจอกันในสถานที่แบบ ค่อนข้างมีความเงียบสงบและมีความแบบวิชาการค่อนข้างเยอะในบางท่านอาจจะเจอกันจากห้องเรียนเป็นเพื่อนร่วมชั้นหรือในลักษณะที่แบบเจอกันในหอสมุดเจอกันใน คลาสเรียนเจอกันในมหาลัยอะไรประมาณนี้หรือเจอกันในร้านหนังสือสวนสาธารณะร้านกาแฟอะไรประมาณนี้นะคะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากเพื่อนร่วมงานกันก่อนแล้วแบบมันได้พัฒนาการมาเป็นคนคุยหรือคนในความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนเนาะอันดับถัดมาค่ะหยกจะต้องดูก่อนนะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณโอ้โหคือเขาคนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนที่เพิ่งถอยออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปหรือเปล่าเป็นไปได้ว่าเขาเองอาจจะเป็นคนที่อยากหยุดในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ถามว่าเขาชอบและเขาปรารถนา ในสิ่งที่ดีกับคุณไหมจริงๆแล้วเขาค่อนข้างชอบคุณพอสมควรแต่อาจจะไม่ได้ชอบในลักษณะเชิงคนรัก หรืออยากได้มาครอบครองแบบนั้นเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งคนทำงานดีพอสมควรอะไรประมาณนี้เขาเลยชอบในการทำงานของคุณเขามองว่าคุณดูเป็นคนแบบขยันเป็นคนตั้งใจทำงานมันคือเสน่ห์ที่สวยของคุณอะไรประมาณนี้ถ้าถามว่าเขาคุยกับคุณได้ไหมยอมรับว่าเขาก็คุยกับคุณได้แต่ถ้าหากให้คุยในลักษณะแบบเชิงชู้สาวได้ไหมก็ยอมรับอีกว่าเขาไม่ปฏิเสธนะคะ แต่เหมือนตอนนี้เขาไม่ได้จะโฟกัสในเรื่องความรักกับคุณเท่าไหร่นะ คือเขาเหมือนไปโฟกัสตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าใช่แล้วคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขาเรามองว่าคนที่เลือกกองนี้มันอาจจะเคยไปถึงจุดความสัมพันธ์ที่มันแบบพีคสุดๆแล้วระหว่างคุณกับเขาคุณและเขาอาจจะต่างคนต่างแบบเจ็บมามากทั้งคู่แล้วกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันแบบเป็นลักษณะแบบ toxic relationship มันเลยทำให้คุณและเขาได้ถอยออกมาตั้งหลักและถามตัวเองอีกรอบนึงว่าเราจะดำเนินความสัมพันธ์ในครั้งนี้อย่างไรบ้างคุณและเขาอาจจะลดสถานะกันลงมาให้เหลือแบบ จากคนคุยที่เกือบจะได้คบกันเป็นแฟนอาจจะลดสถานะเหลือเป็นเพียงแค่คนคุยหรือเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันอะไรประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะ ขอถามอีกนิดนึงอยากรู้ส่วนตัวว่าแล้วคุณกับเขาความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอนาคตมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆเลยมันจะเป็น connection ที่ค่อนข้างมีความ strong พอสมควรคือคุณกับเขาอาจจะตัดกันไม่ขาดมันจะชอบมีเรื่องราวหรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำกับให้คุณกับเขาได้กลับมาคุยกันหรือมันกลับมาโคจรกลับมาคบกันอีกรอบหนึ่งมันเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์แบบ The Devil อะค่ะถ้าหากเป็นในลักษณะของเนื้อคู่อาจจะเป็นคู่ เนื้อคู่ที่ถูกโชคชะตากำหนดมาไว้แล้วว่าคุณกับเขาจะต้องดำเนินความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปคือคุณกับเขายังไงก็ตามนะมันตัดกันไม่ขาดหรอกมันจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างทำให้คุณกับเขาสุดท้ายท้ายสุดต้องกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วคุณกับเขาถ้าหากได้คบกัน ในอนาคตล่ะคะจะเป็นยังไง มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างคิดหนักอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ take action หรือให้ความรักกับอีกฝ่ายมากเกินไปจนอีกฝ่ายรู้สึกเหนื่อยใช่มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะให้หรือช่วงแรกๆอ่ะอาจจะทุ่มในเรื่องของความรักทุ่มในเรื่องของความสัมพันธ์มากเกินไปแบบและอีกฝ่ายก็จะไม่ค่อยทำอะไรอาจจะเป็นความรักที่แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความแบบบ้างานเยอะๆทำงานแบบเยอะมากส่วนอีกฝ่ายก็แบบพยายามทุ่มเทแสดงความรักให้อีกฝ่ายเห็นชัดเจนคือช่วงแรกๆเขาอาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่แบบไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่คืออ๋อเธออยากทุ่มเทกับฉันใช่ไหมอะเธอก็ทุ่มเทมาสิอะไรประมาณนี้ดิฉันก็จะทำงานอาจจะเป็นลักษณะที่แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ความสนใจหรือแบบทุ่มเทในเรื่องของความรักมากกว่าแต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงอยู่ในนี้นะยิ่งคุณกับเขาได้คบกันไปในอนาคตมันยิ่งเหมือนเป็นคู่ที่แบบ พากันรุ่งเรืองขึ้นนะคะ พากันแบบร่ำรวยเงินทอง หน้าที่การงานหรือต่างๆ เป็นคู่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีพอสมควร เราไม่แน่ใจว่า1ใน2คนที่เลือกกองเนี้ยอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะ หรืออาจจะเป็น คุณทั้งคู่ที่แบบมีคนเข้าหาพวกคุณเยอะเลยดูเป็นเหมือนคนแบบเจ้าชู้นิดหน่อย อาจจะไม่ใช่เจ้าชู้นิดหน่อย เป็นในลักษณะที่แบบมีคน เขาเรียกว่าเป็นคนมีเสน่ห์ดีกว่า พอเป็นคนมีเสน่ห์ปุ๊บมีคนเข้าหาเยอะไม่กล้าปฏิเสธไง ใครมาขอความช่วยเหลืออะไรก็ช่วยเขาไปหมดอะไรประมาณนี้มันเลยดูแบบ มีใครคนใดคนหนึ่งที่มีความเจ้าชู้นิดๆในความสัมพันธ์นี้หรือไม่รู้จักพอ ซึ่งหยกอยากให้ระวังนิดหน่อย แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุ่มเทให้อีกฝ่ายแต่อีกฝ่ายก็ยังแบบไม่เห็นค่าหรือรู้สึกแบบไม่เพียงพออยากจะได้อีกอยากจะได้แบบอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้อือฮะแล้วคือมันก็จะเป็นแบบโคจรแบบนี้เพราะคุณทั้งคู่อ่ะตัดกันไม่ขาดไงเมื่อได้คบกันไปพอคุณวางแผนแบบจะเลิกจะเลิกจะเลิกกับเขาทีไรก็ไม่ได้เลิกกันสักทีสุดท้ายแล้วก็ได้กลับโคจรมาหากันอีกรอบนึง มันก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง take action มากเกินไป อีกฝ่ายก็ไม่ได้สนใจในความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าเขาทิ้งไหม เขาก็ไม่ทิ้ง มันก็จะอยู่กันแบบนี้ มันก็จะอยู่กันแบบเจ็บๆ หน่วงๆ อะไรกันแบบนี้ อยากให้ระวังนิดนึง สำหรับคนที่เลือกกองนี้อยากให้ลองถามใจตัวเองดูว่า แท้ที่จริงแล้วเราชอบเขาคนนี้จริงหรือเปล่า เพราะถ้าหากคุณกับเขาได้คบหรือลงเอยกันจริงๆ มันอาจจะเหนื่อยพอสมควร แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คนที่เลือกกองนี้ถามว่าบั้นปลายจะมีความสุขไหม มันก็จะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาต่างชื่นชอบดีกว่าอะไรประมาณนี้ คือมันจะสุขก็ไม่สุด จะทุกข์ก็ไม่เชิง มันเป็นความสัมพันธ์แบบหน่วงๆ แต่คุณกับเขาจะทิ้งกันไหมก็ไม่ทิ้งกัน เพราะมันมีเรื่องราวของบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาพัวพันและทำให้คุณกับเขาแบบจะต้องยังอยู่และคบกันอยู่ โอเค ถัดมาค่ะเรามาดูกันกองที่3นะ อันดับแรกค่ะ หยกจะต้องขอดูก่อนว่าคุณและเขาเจอกันอย่างไรบ้าง เจอกันยังไงสิ คุณและเขาเจอกันยังไงคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ในบางท่านอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่เจ็บทั้งคู่และมาเจอกัน คือคุณหรือเขาอาจจะอกหักจากรักเก่าๆ หรือประสบเหตุรักเก่าๆที่มันไม่สมหวังอะไรประมาณนี้ และทำให้คุณกับเขาได้กลับมาเจอกัน แล้วก็มาคุยกันว่าแบบเรามาลองคุยกันดูไหม เนี่ยฉันก็เพิ่งเลิกกับแฟนเก่านะเธอก็เพิ่งอกหักจากคนที่เธอแอบชอบใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย คือต่างคนต่างผ่านเรื่องราวเลวร้ายในชีวิตมาเหมือนกัน แล้วก็เลยมาคุยกันอยากจะลองพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มันอยู่ในจุดที่ดีมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ถัดมาค่ะเรามาดูกันก่อนว่าเขาชอบคุณไหม หยกมองว่าเขาค่อนข้างชอบคุณพอสมควรนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะมีใครสักคนเข้ามาดูแลเขา เพราะเขารู้สึกเจ็บ รู้สึกหน่วงในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาเหนื่อยแล้วเขาอยากจะพัฒนา ความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันไปถึงในจุดที่เราและเขาได้คบกัน และคุณล่ะคะชอบเขาไหม คุณก็ชอบเขาเหมือนกัน คุณและเขามีความรู้สึกเดียวกันค่ะ ต่างคนต่างชอบกัน แต่มันเหมือนกับคนที่แบบ ไม่รู้อะว่าคุณทั้งคู่ต่างชอบกันแล้วกันอะไรประมาณนี้เหมือนเรากำลังจะขับรถอะค่ะคุณขับฝั่ง คุณขับจากเส้นทางหนึ่งแล้วเขาขับจากเส้นทางหนึ่งแต่เราทั้งคู่กลับมีจุดหมายปลายทางเดียวกันคือเราไม่รู้ว่าเราชอบกัน แล้วคุณทั้งคู่เมื่อได้คบกันจะเป็นอย่างไรบ้างแรกเริ่มคุณทั้งคู่อาจจะต้องมีการปรับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้พอสมควรคือด้วยความว่าคนที่เลือกกองนี้มันจะได้คบกันแบบปุ๊บปั๊บมากเลยได้คบกันแบบโดยไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้คบกันนะคะคือคุณและเขาอาจจะต้องมีการปรับนิสัยหรือปรับทัศนคติบางอย่างที่ไม่ค่อยตรงกันในหลายๆอย่างอาจจะลดความเป็นตัวเองลงคนละครึ่งเพื่อผสานแบบให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีการพัฒนาไปในจุดที่ดีขึ้นและแรกๆคุณจะรู้สึกแบบเอ๊ะฉันคิดดีหรือเปล่าวะที่มาคบกันกับคนคนนี้อะไรประมาณนี้มันอาจจะต้องแบบเหนื่อยพอสมควรอะไรประมาณนี้ซึ่งหยกอยากให้ระวังมากๆเลยอาจจะเป็นทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะที่แบบตอนที่วางแผนจะคบกันน่ะมันเหมือนจะมีรักเก่าหรือมีคนเก่าๆที่เขาเข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่แบบคุณคุยกับ2คนเนาะคน2คนก็คือนาย A แล้วก็นาย B และนาย B เป็นคนรักเก่าของคุณคุณกำลังจะตกลงปองใจกันคบกับนาย A อะไรประมาณนี้หยกอยากให้ระวังเป็นไปได้ให้เลือกคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณคนปัจจุบันอย่าหวนกลับหาคนเก่าเพราะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะจบในรูปแบบเดิมๆโอเคกลับมาค่ะและเมื่อเรากับเขาคบกันจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือมันจะมีการพัฒนาไปในจุดที่ค่อนข้างดีขึ้นเยอะพอสมควรนะคุณจะค่อนข้างแฮปปี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยแล้วคุณจะรู้สึกแบบฉันสามารถควบคุมแล้วก็ control ความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ตอนที่คุณคบกับเขาเขาจะยอมคุณทุกอย่างแม้ว่าแรกเริ่มเขาจะดูเป็นคนแข็งกระด้างดูมีอีโก้ในตัวเองขนาดไหนแต่สุดท้ายท้ายสุดเขาจะยอมคุณหมดเลยแบบยอมคุณในหมดแบบทุกๆด้านเลยอะไรประมาณนี้คุณจะสวย คุณจะดูแบบ happy คือคู่ของคุณเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันอ่ะจะดูแบบเป็นฝาแฝดเลยอ่ะคืออาจจะมีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกันมีแนวคิดทัศนคติบางอย่างที่ค่อนข้างมีความแบบ ตรงกันอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้ใครหลายคนที่เห็นจะค่อนข้างแบบอิจฉาแม้ว่าภายในเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้มีทัศนคติหรือ mindset บางอย่างที่มีความตรงกันขนาดนั้นแต่คนกับเขาเมื่อคบกันไปมันดูแบบอะไรก็ดูแบบเข้ากันเข้ากันไปหมดอะไรประมาณนี้ แล้วคุณจะมีความสุขแต่มันจะเป็นลักษณะที่แบบคุณก็จะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอด้วยความว่าแบบทัศนคติและ mindset ลึกๆของคุณและเขามันไม่ตรงกันอาจจะมีการตั้งคำถามว่าแท้ที่จริงแล้วคุณชอบเขาจริงๆหรือเปล่าหรือเราคบกันเพราะต้องการลืมแฟนเก่าหรือลืมคนคุยเก่าอะไรแบบนี้มันจะมีแบบช่วงหนึ่งที่คุณเกิดการตั้งคำถามในลักษณะนี้ซึ่งหยกอยากจะบอกว่าคุณเลือกถูกแล้วที่คุณเลือกคนคนนี้นะคะโอเคค่ะจบกันไปแล้วค่ะสำหรับหัวข้อที่ว่าเมื่อคุณและเขาได้คบกันในอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเนาะสำหรับใครที่ชอบจริตการดูดวงแบบหยกนะคะสามารถแอดไลน์ค่ะ byun_yok Facebook Fanpage และ Twitter @miraclebyme ค่ะเพื่อนๆคนไหนอยากให้หยกทำหัวข้ออะไรที่คิดว่า สงสัยเหลือเกินอยากให้แบบเราทำอะไรประมาณนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ตรงไม่ตรงยังไงก็สามารถรีวิวหรือแบบแนะนำติชมได้ในคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่เข้ามาร่วมสนุก ในวิดีโอคลิป YouTube ของเราเนาะคือหยกอ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาแบบให้กำลังใจหรือแบบเข้ามาดูคลิปของหยกหรือมากดติดตามหยกนะคะ ยังไงก็ฝากช่องของ Miracle by Me ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ หยกไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย